ครับอ๋อ
สามศูนย์สามหนึ่งศูนย์
โอ้สามหนึ่งศูนย์ ทะเบียนรถอันคุณตานี่บ่ เอาจังไดจังนั่นนั่นฝันเกี่ยวบ่ครับ
ฝันเกี่ยวไปน้ำแน่เนี่ยนะ
โอ้ฝันเกี่ยว
แข้งไปนั่นนะ หามันโศกมันหมานน้ำเพิ่น
อืม เอาคุณตาฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่าได้ไปตีไปขาคนเนี่ย
โอ้
นี่จะศูนย์กับศูนย์
มีแต่ศูนย์กับศูนย์เลย
เขาคือว่าสู่เนี่ยสู่แต่หันสู่ยันญาตินะ
อืม แต่ว่าเขากับว่าสู่คุณตาเห็นไหมครับ
บ่บ่สู่
ศูนย์ให้ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชายผู้ชาย
โอ้ศูนย์ให้ผู้ชายเนาะครับเนาะ
เด็กหนุ่มพร้อมหมดแล้ว
โอ้นุ่มๆแน่นๆอยู่ ไม่ คนนุ่มนี่เขาเจ้าตีเป็นอย่างน้อ
ว่ามันตีสามนะมันตีสามอ่ะ
เอาตีเป็นสาม
ตีสามตีหนึ่ง
ปกติแล้วคุณตาฟันดูป่ะครับ
ฝันไม่จะ พลาดไปตัวหนึ่งสองตัวยังสินะมัน
โอ้มันหลุดมันมัน มันเปิน เออมัน
เรื่องก็ซื้อบนมาออกล่างซื้อล่างไปออกบนอยู่เสีย
ไม่ล็อกแล้วคุณตาบัดเนี่ย ล็อกทั้งบนทั้งล่างยับหน้ายับหลังจักหน่อย ว่าเขาเจ้าว่าติ่งคิงอ่ะนะ <laughs> บ่อยู่ของเก่าบัดไหน โอ้ฝันฝันบ่โดนแม่นบ่ครับหรือฝันโดนอยู่
ฝันงวดนี่ละ
บ่ไอไอในความฝันไหมครับฝันว่าสิไปฆ่าไปตีเขาศูนย์ให้เขาเนี่ย
ม้วนก้อนนี่แหละฝันแล้วก็แท่งเลยเนาะ
อืม โอ้ได้ฆ่าเขาพร้อมบ่ครับ
ขาเขาจนโอ้
เขาตายบ่ฮะน่ะ
บ่ว่าตายเลย
บ่ตาย
นี่ปัญหา
แต่ว่าได้แทงเขาบ่
ฟันอย่างเดียวเลย
โอ้เอามีดฟันเลย
ฟันเลย
อืม จะกันชนะเขาก็สิบ่เขาอยู่บ่เรียกสิบ่ชนะอยู่บ่
มา เมื่อคืนมาฝันไอ้ตัวเก่ายังกลับมาอีกมาฝันว่าอยากมาผูกมิตรเพิ่นว่า
โอ้
เด็กหนุ่ม
โอ้ถือฟันแล้วบัดนี้สิมาผูกมิตร
สิมาผูกมิตรมาสองคือเอาละมาสองคน
โอ้เขาเจ้ามาสองคนบ่ครับ
สองคน
โอ้ขนาดเขาเจ้าสองคนยังบ่สู้คุณตาเนาะแสดงว่าเลขคุณตาสิเข้าเด้เนี่ย
มัน มันเลยเป็นตำรวจมาเมื่อกองลอย โอ้
อืม
มีหอดจามีหอดนายร้อยมีหยังถือปืนถือหยังมาสิมาจับ คันบ่กล้าจับบาด
อืม
เรื่องมัน
มาเลยแหงบ่กล้าจับมีแต่ว่าสิมาจับ
มาจับ
โอ้บ้าน
ว่าว่าไปตีตำรวจเขา
โอ้ว่าไปตีเขาไปฆ่าเขาโอ้
ตีจา
โอ้แสดงว่างวดนี้ห้อยสิบ่มีศูนย์บ่คั่นน่ะ
เรียกว่ามักศูนย์แข้งละศูนย์ศูนย์สะศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์หก
โอ้ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์หก
แข้งวัน
โอ้คุณตาว่าฟันว่าศูนย์แล้วมันต้องมีศูนย์เนี่ยบ่ครับ
คิดว่าผลเนาะ
อืม
จะเก้ากับว่าค่อยพลาดแล้วกันว่าศูนย์ก็ดอกศูนย์
กันว่า
มันได้ตัวเดียว
กันให้ตัวเดียวนี่ก็สิให้เป็นศูนย์เลยแม่นบ่ครับเนี่ย
เป็นศูนย์เลย
อ๋อคุณตาคุณตาเคยฝันแม่นอยู่เนาะ
ก
เคย็
ฝันเนี่ยมันถึก ลุยตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
ส่วนมากจะถึกตัวเดียว
เคยฝันเข่าสามตัวเทื่อป่ะครับ
ยังยังยัง
อืมบ่ทันบ่ทันได้เคยฝันสามตัวมีแต่ฝันสองตัว
ตัวนี้
มันเข้ามาตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็สิเสียดปิดไปแม่นบ่
บางอันก็แท่งกัน
อ๋อ
อะไรอ่ะ เจ็ดเจ็ดแปด
อืม
มันมาออกเจ็ดเก้าแม่นบ่
โอ้มันออกเจ็ดเก้าแทงเจ็ดแปดออกเจ็ดเก้าโอ้ยคุณตาก็บ่หยับจักหน่อยได้เนาะเสียดายได้เนาะ
ไม่อยากว่า ยับหลายก็บ่มีเงินหลายเนาะ
ว่า <laughs> จากแล้วเพื่อเพื่อแล้วแบ่งแบ่งไปเนาะ ถ้าเทียมันปลอดไปทั้งขางอย่างสั้นแล้วมันปลอดไปมันก็ได้การโน่นแล้ว อืม
มันขึ้นอีกตัวหนึ่งก็ถือกันเนาะถือก็ม้วนกันแล้วเลขตัวนี้
เออ
ซื้อมัดบ้านพุ่นเนาะ
เลขตัวไอ้
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเนี่ย
เจ็ดแปด
แต่ว่าก็ถืออยู่ห้องถือหน่อยคนบ่หรือจังใดครับ
มันถือจะค้นแล้วหัน
อืม
มันถือสิบสี่
ส่วนมากคนถือสิบสี่หลายมาครับ
ถือถือร้อย
โอ้
เมื่อบังหัน
ในบ้านเขานี่ถือว่ามันคักอยู่เลยเป็นบ่
เจ็ดแปดเขาซื้อแต่เจ็ดแปดเขาบอกเขาบอกซื้อเจ็ดเก้าเขาว่าบ่มีผู้ยับเลยจะคนนะแท่งตรงๆเลย
เออบ่ยับขึ้นไปจักหน่อย อืม
แท่งเอาอยู่เพิ่นผู้เพิ่นเสีย
โอ้แทงอายุเพื่อเพิ่นเสีย
เจ็ดแปด
โอ้ ก็เลยบ่ยับเพื่อว่า
บ่ยับ
เออธรรมดาก็ธรรมดาคันอายุเท่านี้ก็ยับขึ้นเพียงไอ้แต้มหนึงจังซี่เนาะ
บ่ขึ้นบ่ลงนะแท่งตรงๆ
เออกันซื้อก็ซื้อตามอายุคนนะก็ยับขึ้น แต่ว่า ปัดใส่ตรงๆเลย
อืม
ใส่ตรงๆเลยบัด <laughs> ออกมาแต่ว่าคนถึงหนึ่งซี่หลายมั้งครับ
ก็บ่ บ่กลับพร้อมพุ่นแล้วแท่ง
โอ้ซื้อแบบบ่กลับเลย
บ่กลับเลย เจ็ดแปดตรงๆเลย
เนาะ
ออกเจ็ดเก้าโอ้ยห้อง
มาบัดนี้งวดนี้งวดนี้ฝันว่าได้ไปฆ่าเขา ฆ่า คนหนุ่ม
ขาคนนมขาตำรวจพุ่นแล้ว
นะ เด็กน้อยคนหนุ่ม สองคน
สองคนบักนึงเป็นเจ้าท่าน
ไปฆ่าเขา โอ้
ตัวนึงเป็นจ้า ขาลูกน้องคนตำรวจเขาก็ยกที่มาถึงมาจับท่านว่าจับบาด
อืม
คือว่าจับนะท่านบอก
ครับ
นี่ฮะตัวปัญหามันว่าจับเฮาเนี่ยกันจับเฮาใช่
อ๋อ
บ่จับอย่างนี้ ไอ้ว่าปากว่ายังอย่างนี้
แสดงว่า แสดงว่าบ่สู่เฮาคือกันบ่สู่เฮาคือเก่า คะแนนให้คุณตาจับคุณตาจับแบบใดครับ มาจับมึงกันนะครับ มาจับเบิ่งกันนะสิเอาตัวใดใส่ตัวใดนี่ตามตามที่คุณตาว่า
ซื้อแล้วนี่สองตัวนี่
ฮะ ซื้อแล้วสองตัวบ่ครับ
ซื้อศูนย์สามกับศูนย์หนึ่งนี่ซื้อ
ศูนย์สามกับศูนย์หนึ่งเอาศูนย์นี่ไว้หลักสิบเอาศูนย์ไว้หน้าแม่นบ่
ศูนย์ หนึ่งไว้ทั้งหลังหน่วยหลักหน่วยไว้ทั้งหลังหนึ่งสามไว้ทั้งหลัง
โอ้เอาเอาหนึ่งเอาหนึ่งนี่ไว้เอาไว้ทั้งหลัง เอาศูนย์ไว้ทั้งหน้า
ศูนย์ไว้ทั้งหน้า
ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์หก
ศูนย์หก
แห้งรัดไว้
โอ้ แทงรัดไว้พระพี่น้องเป็นว่าศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์หก
มา แต่มาก็มาศูนย์หนึ่งศูนย์สามนี่ละ
ครับ
ย่างมาบอกตรงๆเลยนอนฝันอันนี้
อืมนอนฝันยังมาบอกตรงๆเลยบ่ครับ
ถือเลขบ่คนว่าว่าก็อยากถือเยอะแล้ว คันอยากถือซื้อรถปอนอคนว่า อันนี้ก็เลยบ่เข้าใจว่าปอนอคืออย่างน้อไปสนีอย่างคือเป็นนังสาร
อืม
<laughs> ออกมาแปดหนึ่งตรงๆเลยนะ
ว่าโอ้
มาถามผู้เฒ่าว่าปอนอแปลว่าไงย่ายเพิ่นว่า ปอนอก็แปดหนึ่งแล้วเฒ่าอันสิเพิ่นว่า ก็เลยมาซื้อแปดหนึ่งตัวเดียวนั่นแหละบ่กลับบ่ยังบ่ยังเลย
แต่ว่างวดนี้งวดนี้จะสิไปตามนี้เนาะครับเนาะ ซื้อตามทะเบียนรถของคุณตานี่นะครับเพิ่นว่า
มันออกวนเวียนเนี่ยนี่บ่ออกเนี่ยนี่ก็ออกซ้ำ
เพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไป ไปฟัน อ่าผู้ชายเด็กน้อยคนหนุ่ม สองคนนะครับเพิ่นเอามีดฟันฟันฟันเพิ่นก็ชนะนะครับเพิ่นชนะ มาที่นี่เพิ่นก็เรียกว่าเพิ่นมีแต่ศูนย์กับศูนย์อะไรมาสั้นเพิ่นเลยมักศูนย์นะครับ โดยเพิ่นก็ จ้องมาที่ ทะเบียนรถของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ว่าศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์หก ตัวที่เพิ่นมัก ตัวที่เพิ่นคิดว่า สิเสี่ยงโชคเบิ้ง
เป็นผู้ชาย
นะครับ ครับเพราะว่าเปลี่ยนผู้ซ้ายเพิ่นก็เลยมีศูนย์หกน้ำนะครับ
หกศูนย์สามผู้ชายนั่นแหละ
อันนี้ ครับอ๋อศูนย์สามกับผู้ซ้ายบอกตา
ใช่กันสี่นั่นไม่ยิ่ง
โอ้ กันซี่เป็นผู้หญิงเนาะ
สองไม่ยิ่ง
ครับ เป็นผู้ซ้ายนี่ก็เลยเป็น เป็นสามเป็นหก
สามหกหนึ่ง
หนึ่ง โอ้นี่เป็นผู้ซ้ายเนาะสามหกหนึ่ง ผู้หญิงนี่เป็นสี่เป็นสอง นะครับนี่ก็คือ ลัทธิหรือว่าสังวาสของผู้เฒ่าเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นการตีเลข บ้านเฮานี่การ ตีหวยบ้านเฮานี่จังซี่แหละตีจากความฝันนี่ความฝันก็คือความฝันเด้อพี่น้องเด้อทุกสิ่งทุกอย่างบ่แน่นอนนะครับ
แน่นอน
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนที่สุด ที่สุดคือความไม่แน่นอนนะครับ โชคลาภเป็นเรื่องของดวงเป็นเรื่องของวาสนาเงินเทวดานะครับคันเฮาอยากมีโชคบ่อยๆเฮาก็ต้องทำบุญบ่อยๆ นะครับสั่งสมต้นทุนบุญไว้นะครับ บางเทื่อก็นั่งเบิ้งเพิ่นเอาอยู่เพิ่นจับมือซื้อกับบ่ซื้อครับ แต่ว่าออกมาออกตัวที่เฮาบ่ซื้อนั่นแหละมันก็เป็นจังซั่นนะครับการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขึ้นอยู่กับ โชคดวงวาสนาต้นทุนบุญของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ นะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเว้าความฝันสู้กันฟังหาเทียบ่แมนนะครับบ่ตรง กับ ของรัฐบาลเพิ่นก็ถือว่าเว้าความฝันสู้กันฟัง เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเอามาสู้กันเบิ้งนะครับ ให้พี่น้องที่เข้ามารับชมก็ ตั้งสติให้ดีแล้วก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเงินอยู่ในถุงของเรานะครับตัดสินใจเบิ้งเอานะครับ เงินทองมันของหายากเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็หาแต่เงินแต่ทองจังใดก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องเฮาให้โชคดีโชคมันกันทุกท่านทุกคนเด้อโอ้ยลืมถามซื้อคุณตาครับซื้อว่างใดก็ครับ
พญายอ่อนสี
อ๋อคุณตาอ่อนสีนะครับเด้อเดี๋ยวกันเขางวดนาก็สิมาตามอีกสิมานำหาคุณตาอ่อนสีนี่แหละ งวดนี้เพิ่นให้โชคลาภกับพี่น้องแล้วขอให้โชคโชคมันมันล่ำล่ำรวยๆนำกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับผม